สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชาติ สรรพพันธ์ ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 61 คุณย่าสังวาลย์ทัศนารมณ์ เรื่องก็มีอยู่ว่าผมได้รับ มอบหมายงานจากหัวหน้างาน ในช่วงเช้าของอีกวันให้ไปรับ ผู้สูงอายุไปประชุมที่โรงแรม แถวถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ เช้ามาผมก็มาทำงานปกติและเอารถออก เพื่อที่จะไปรับ เผอิญผมออกมา เจอ ผู้สูงอายุท่านนี้ ผมก็รับไป และผู้สูงอายุท่านนี้ก็ขึ้นรถผมอีก ผมก็เลยถามว่าไปโรงแรมใช่ไหมครับ ผู้สูงอายุคนนี้บอกว่าใช่ ผมก็เลยขับไปเรื่อยๆจนถึง แยกคปอ.เพื่อที่จะเข้าฐานทัพ จนผู้สูงอายุท่านนี้ สะดุ้งมาบอกว่าอ๋อไม่ไปแล้ว เพราะว่า ไม่มีประชุมประชุมที่นั่นเขาเลื่อน ผมก็ยังงงว่าเอ๊ะ จะไปประชุมแล้วทำไมถึงเลื่อนผมก็เลยขับรถกลับเพื่อไปส่งผู้สูงอายุ ท่านนี้แถวบ้าน แล้วผมก็กลับไปที่ศูนย์ เพื่อไปทำงานต่อ แต่แล้ว ผู้สูงอายุท่านที่จะไปประชุมจริงๆได้โทรไปที่ศูนย์ บอกว่าทำไมรถยังไม่ออกไปรับเสียที จนกระทั่งผมต้องรีบเอารถ ไปรับผู้สูงอายุ คนที่ประชุม จริงๆไปส่งที่โรงแรม จนเป็นสาเหตุ ที่ว่า รับผู้สูงอายุผิดคนจนประชุมล่าช้า เรื่องก็มีเท่านี้ครับ